สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเกมที่ 19 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 16 มกราคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ FC โคโลนเปิดบ้านแพ้กับบาเยิร์นมิวนิกไป 0-4 เกมนี้ทีมเยือนได้ 4 ประตูจากแฮตทริกของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับ แล้วก็อีกหนึ่งลูกมาจากคอแรงแตงโทลิโซ ไปที่ไมน์ครับ เปิดบ้านเฉือนเอาชนะโบคุ้มไป 1-0 จากเจเรมี่จัสเต อูนิโอนเบอร์ลินก็เฉือนเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ไป 2-1 เกมนี้เนี่ยทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากติโมบาวกาดของอูนิโอนเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองไปนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอูนิโอนก็ยิงแซง 2 ลูกรวดจากอันเดรียสโวกไซเมอร์และก็กริชาพอมเมล สตุตการ์ดวันนี้เปิดบ้านแพ้ให้กับไลป์ซิกไป 0-2 ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากจุดโทษของอันเดรซินวาและอีก 1 ลูกมาจากคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู โวกบวกก็เสมอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป 0-0 ส่วนอีกคู่หนึ่งโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคแพ้ให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไป 1-2 เกมนี้ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากโรเบิร์ตแอนดริชและก็แพทริกชิก ส่วนเจ้าบ้านได้ 1 ประตูจากนิโก้เอลวาดี้ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยบาเยิร์นนำเป็นจ่าฝูงที่ 46 คะแนน อันดับ 2 ดอร์ทมุนด์มี 40 อันดับ 3 ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมี 32 อันดับ 4 กับ 5 เป็นฮอฟเฟนไฮม์และก็อูนิโอนเบอร์ลินเก็บไปทีมละ 31 อันดับ 6 ไฟรบวก 30 อันดับ 7 กับ 8 เป็นไลป์ซิกแล้วก็โคโลนมีทีมละ 28 อันดับ 9 กับ 10 เป็นไมนซ์แล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตมีทีมละ 27 อันดับ 11 โบคุมมี 23 อันดับ 12 และก็ 13 เป็นโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคและก็แฮร์ธ่าเบอร์ลินเก็บไปทีมละ 22 อันดับ 14 โวล์ฟบวกมี 21 อันดับ 15 กับ 16 เป็นสตุตการ์ทแล้วก็เอาส์บวกมีทีมละ 18 อันดับ 17 บิเลเฟลมี 17 แล้วก็อันดับที่ 18 ครับบวยของเรากอยเทอร์เฟือร์เก็บไป 6 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไป 23 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ก็จะมีเอาส์บวกเปิดบ้านเจอแฟรงก์เฟิร์ตและก็บิเลเฟลพบกอยเทอร์เฟือร์